สวัสดีครับ ขณะนี้ผมก็ อยู่ที่วังน้ำเขียวนะครับ อยู่ที่ รีสอร์ทที่ชื่อว่าบ้านไอดินนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาเดินดู บริเวณรอบๆกัน เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ ท่ามกลาง ป่าเขาลำเนาไพร แล้วก็นี่เป็นรีสอร์ทเป็นบ้านนะครับที่สร้างมาจาก ดิน ถ้าที่เขาเคลมไว้ถูก เนี่ยบ้านไอดิน กรุณาถอดรองเท้า จะพาเดินเข้าไปดูข้างในนะครับ มันก็จะเป็นทางที่มันเวียนไป เหมือนกับก้นหอย เข้ามาในตัวบ้าน มีเครื่องใช้ไฟฟ้าพร้อม เป็นการผสมผสานระหว่างธรรมชาติกับ ความทันสมัยนะครับผม เห็นได้ว่ามี อะไรวะ มุ้ง นี่เป็นบรรยากาศภายใน แล้วก็นี่ก็คือห้องน้ำของเรา มีส้วม มีน้ำร้อนอย่างดี แล้วก็มีรูเอาไว้ให้พวกถ้ำมองมันปีนนะครับ แต่ว่า ดูเหมือนกับว่ามันก็สูงพอสมควร เพราะฉะนั้นน่าจะปลอดภัย โอเคครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆกัน ว่าข้างนอกมีอะไรบ้าง